พระราชพิธีจองเปรียง เป็นพระราชพิธีที่จะกระทำในเดือน 12 พิธีบูชาไฟถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนา เปรียบเทียบได้กับพิธีลอยกระทงในปัจจุบัน ในช่วงสมัยอยุธยารู้จักกันในนามพิธีลอยประทีป หรือพิธีจองเปรียง เดิมเป็นพิธีบูชาไฟตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีไว้เพื่อสักการะพระพุทธเจ้าและพระแม่คงคา พิธีลอยพระประทีปเดือน 12 กฎมนเทียนบานเรียกพระราชพิธีนี้ว่า พระราชพิธีจองเปรียง ลดชุดลอยโคม พิธีดังกล่าวจะจัดขึ้นทุกเดือน 12 ซึ่งจะมีกิจกรรมการชักโคมไฟขึ้นสู่ยอดไม้ และกิจกรรมที่ทำให้น้ำ ก็คือการลอยโคมลงน้ำโดยพระมหากษัตริย์ เสด็จออกลอยพระประทีปในเวลากลางคืน และทอดพระเนตรการนักขัตฤกษ์ ส่วนพระอัครมเหสีและพระสนมฝ่ายใน ตามเสด็จในเรือพระที่นั่ง ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ